สำหรับใครที่ตามแนวทางรอบดึกแล้วก็เช้านะครับก็มาดูกัน ก่อนอื่นมาดูสตาร์ VIP เมื่อวานก่อนนะครับ เมื่อวานผมให้เด่นที่9กับ0นะมา601เนาะไม่มา06นะครับ มี6มาหลักร้อยอยู่601 06มีไม่มานะครับ35601เข้าเด่น0ส่วนกาชาดนะครับ23360กาชาดนี่หลุดนะครับ ประตูชัยเปิดหัวยามเช้ามา55437เข้าเด่น7นะเจาะไม่ถึง73นะครับ มี72นะ มา73อุ้ยตัวเลขที่ผม ชอบจับให้เลย37นะครับ437เนี่ยผมชอบประจำเลยนะครับ จับให้บ่อยนะ สันติภาพ80259 259อันนี้หลุดนะครับส่วนเนี่ยประชาชนก็น่าเสียดายนะครับก็ให้เด่น7กับ8มาที่688นะครับเข้าเบิ้ลนะคือมันจับเบิ้ลได้นะผมไม่จับ78 79 70 89มันจะต้องเป็น88ด้วย88 89 80ไม่ได้จับให้นะครับก็ นะบางคนก็ไม่ใช่สายเหนื่อยก็จะหลุดนะก็ เด่นมา3รอบก็จะหลุดตรงเนี้ย ตัวเจาะไม่มานะครับเมื่อวานเสียดาย88เบิ้ล โอเคมาดูของวันนี้17พ่วง18นะครับ มาดูสตาร์วีก่อนสตาร์วีไอพีวันนี้จะเด่นที่อะไรสตาร์วีวันนี้เด่นที่78นะครับ79 70 71 89 80 81 3ตัวนะครับ180ก็แล้วกันเลขต่ำ80 81 71 70ส่วนกาชาดนะครับเขาจะเด่นไปที่9กับ0นะครับตัวเจาะ95 96 97นะครับ05 06 07 3ตัวนะครับ095ครับ95 05 96ส่วน ตอนเช้านะครับเนาะกาแฟยามเช้า นะต่อเนื่องไปพรุ่งนี้เช้า 18/10 18/10 นะครับ ประตูชัยนะครับจะเด่นที่ 01 นะครับ ตัวเจาะนะ 02 03 04 ครับ 12 13 14 ครับ 3 ตัว 041 เน้น 1 นะครับ 14 04 13 สันติภาพนะครับจะเด่นที่ 89 นะครับ ตัวเจาะ 81 82 83 91 92 93 3 ตัว 981 วาง 981 ไว้นะครับ เน้นที่ 8 81 91 82 92 ประมาณนี้ครับ ประชาชนล่ะ ประชาชนนะผมให้เด่นไปที่ 45 นะ ตัวเจาะนะเฮ้ยไม่ซ้ำไม่เบิ้ลแน่ๆ 41 42 43 นะครับ 51 52 53 เน้น 5 ลอง 4 ก็แล้วกัน ชอบ 51 52 กับ 42 41 อ่ะ ประมาณนี้นะครับ 3 ตัว 451 ครับ โอเคนะ วันนี้มี 41 451 981 ก็ค่อนข้างที่จะมั่นใจว่า 1 น่าจะเดิน <laughs> โอเค อ่ะ โชคดีครับ